ไม่ต้องไปคุยแล้ว
อืม
จริงๆคุณผู้ชมครับ น้ำแข็งอ่านหน่อย นี่กำลัง กำลังคุยสันติภาพกันอยู่นะ
เออ
นะครับไอ้คุยแบบ
นี่ไง
แบบไม่อยากมาคุยอ่ะรายที่เก้าเนี่ยน้ำแข็งอ่ะ
ใช่รายที่เก้าเส้นถกสันติภาพบึมขาขาดสนามรบตาควายโอ้โห
สันติภาพแบบไหนอ่ะ
เออ
เออ
และหนึ่งในข้อนั้นข้อสามคือให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่าไปคุยเลยคือเอาล่ะผมว่าจริงๆอ่ะทางกองทัพรู้แล้ว ว่ามันเป็นการถ่วงเวลา
ครับ
ค่ะ
ว่ามันการเอาอยากให้คุยทวิใช่ไหมอ่ะอยากคุยทวิมาคุยแต่มันตีรวน
อืม
คือไม่มีมารยาทไม่มีวาระการประชุมไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างที่อยากจะคุยด้วยอ่ะจริงๆนะนี่คือกัมพูชานี่คือ
เออ ครับ
เออ
เขมรครับเอาไปดูครับบรรยากาศการประชุมเลขานุการคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC
ค่ะ
เนี่ยนะครับก็ถือว่าวันที่สองใช่ไหมวันที่สองนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยณจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ
ใช่เมื่อวานนี้
เริ่มต้นนะเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นมิตรดีหรอกบรรยากาศอ่ะเก้าโมงคุณผู้ชมดูเรานะดูดูมารยาทเรานะ พันเอกกรวรานนท์กลั่นพรหมสุวรรณผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกไทยเดินข้ามสะพานจุดพักแดนผ่านแดนเนี่ย
ครับ
นะ ไปรับ
โอ้โห
เป็นมารยาท
นี่เราเชื้อเชิญเข้ามา
ไปรับพลตรีแยมโบราเดนรองหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็คณะของเขาเนี่ย มันก็เป็นธรรมเนียมในจับมือทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใสดี
อ๋อ เออมันก็ดูเป็นมิตรดีนะพี่
อันนี้นะนะครับจากนั้นฝ่ายไทยก็นำคณะเขมรเนี่ยนะครับอาไปประชุมกันเถอะไปประชุมกันเถอะผู้สังเกตการนะครับสักขีพยานคนสำคัญก็คือพลจัตวาซัมซุนบินมูซาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยที่ท่านเป็นหัวหน้าคณะ เอ โอ ที น่ะ
ที่มาเราบ่อยๆมาดูเราบ่อย
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่า แต่ความชื่นมื่นอยู่ได้ไม่นานครับคุณผู้ชมฮะ คือมันมาเป็นอย่างนั้นแหละอ่ะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เบิร์ตประเมินเนี่ยมันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่
นี่เห็นนะ พอเริ่มประชุมไปได้ชั่วโมงเศษๆกัมพูชา จะขอไปกินข้าว
เดี๋ยวนะคือคือไอตอนมาไม่กินมาก่อนเหรอเพราะว่ายังไม่ทันสิบเอ็ดโมงเลยจะขอไปกินข้าวแล้ว
มัน
ๆก็เหรอ
มัน มันต้องเดิน
breakfast เหรอ
มันต้องเดินมั้งหรือบรันช์
เออ
ประหลาดป่ะคุณผู้ชมคือไปกินข้าวอะถ้าเกิดตีไปสิบเอ็ดโมงอะแล้วบอกว่าแล้วเข้าใจกินข้าวชั่วโมงหนึ่งใช่ป่ะตามปกตินี่จะกลับมาบ่ายสอง
เออ เนี่ยผมผมไม่โอเคมากนะกับกับข่าวเนี้ยคือมันทำใจไม่ได้อะคุณผู้ชม
อืม
เขาบอกอะไรบ้างขอกลับกลับไปกินข้าวก่อนแล้วข้อมูลไม่พออ่ะเดี๋ยวนัดกันใหม่ครับนัดกันใหม่บ่ายสองนัดกันบ่ายบ่ายสองนี่คือเขมร นัดกันใหม่บ่ายสองนะครับไม่มาไม่มาครับส่วนตัวแทนบอกว่าขอเป็นบ่ายสามแล้วกัน
อ่า
โอ้
บ่ายสามเลยไปถึงบ่ายสี่บ่ายสี่เฮ้ยทหารเขมรมาหกนายเว้ยเออกะกะว่าสงสัยมาประชุมใช่ไหมเปล่ามาขอดูว่าวันพรุ่งนี้ประชุมที่ไหน
เออแล้ว
อ๋อมาดูสถานที่
เออมาดูของพรุ่งนี้แต่วันนี้ไม่จบ
แล้วที่จะได้ประชุมวันนี้
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะมัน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 ทนไม่ได้คือมันไม่มีความจริงใจอะไรเลยอ่ะกระทั่ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ คือรอกันอยู่ห้าชั่วโมงกว่าพลตรีแยมนะครับแล้วก็คณะเนี่ยกลับมาครับกลับมาประชุมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ใช้เวลาประชุมนะครับกลับมาเท่าไหร่กลับมาทุ่มสามสิบห้าประชุมถึงสองทุ่มครึ่ง
เออ
การประชุมสิ้นสุดเขมรเดินกลับ สวนสนามมาสวนสนามมันไม่
ไม่ถึง
เราให้รออยู่หลายชั่วโมงเนี่ยนะ
โอ้โหพลเอกณัฐพงษ์เพลาแก้วครับรองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่มันล่ามันช้าเนี่ยนี่คือ ท่านมีมารยาทมากนะท่านก็บอกอ๋อมันมีการแก้ไขข้อตกลงกันหลายรอบนะครับโดยไทยเนี่ยยื่นแผนไปตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนไม่ดูกันที่ที่ฝั่งนู้นน่ะฮะ แล้วฝ่ายเขมรน่ะนำกลับไปแก้แก้กลับมาคราวนี้เป็นร่างที่สามเป็นร่างที่สามคราวนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการโต้แย้งกันอยู่ในบางประเด็นนะครับที่ไม่เห็นตรงกันวันนี้วันนี้วันนี้จะพิจารณาเป็นร่างที่สี่นะครับแล้วยังมีเวลาอีกหนึ่งวันในการหาข้อสรุป ส่วนข้อเรียกร้องของไทยคือสามข้อสามข้อทำให้ได้ก่อนหนึ่งต้องหยุดยิงทันทีสองการหยุดยิงของฝ่ายเขมรจะต้องเกิดขึ้นจริงและต่อเนื่องโดยมีคณะกรรมการร่วมตรวจสอบนะครับ สามร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดเมื่อกี้เพิ่งยกหนังสือพิมพ์ให้ดูไป
ครับ
นะลายที่เก้าเส้นถกสันติภาพวันนี้วันนี้คุณผู้ชมครับ มันเป็นวันชี้ชะตา ว่าการเจรจาครั้งนี้มันจะเป็นผลสำเร็จหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ละครผมบอกว่าใช่ ผมบอกเลยมันเป็นการใช่ใช่อะไรหนึ่งมันใช้เวลาเดินไปเดินมาเนี่ยนะครับสองสามวันนี้เติมกำลัง
เออ
อืม
มันใช้เวลาเดินไปเดินมาสองสามวันนี้เติมอาวุธ
ครับ
เออ
อ่ะลองดูนะลองดูว่ามันผิดปากผมที่ผมพูดไหมอ่ะลองดูนะนะครับ
ก็คือจะยื้อจะซื้อเวลา
เออ
ในห้วงเวลาระหว่างนี้
โอ้โห นี่ ทำเหมือนเหมือนเพื่อนนัดกัน เลทกันแบบเนี้ย
เฮ้ยแต่เพื่อนนัดกันบางทียัง
อืม
เออเลทเลทขนาดนี้ก็น่าเกลียดแล้ว
ไม่ขนาดนี้เลยนะ
ให้ผู้ใหญ่ฝ่ายไทยรอห้าชั่วโมงกว่า
เออ
เออ
บ้าไปแล้ว
จะมา
ขอออกไปกินข้าวก่อน
เออ
จะมาอ้างว่าเป็นนี่เป็นระดับเลขายังไม่ใช่ระดับแบบเออตัวจริงตัวเป้งมันก็ไม่ใช่ไง
อ๋อมันตีลวนในเขมร
อืม
รอดูรอดูว่าวันนี้
เนี่ย อ่า
รวมถึงวันจริงก็คือยี่สิบเจ็ดที่บอกว่าจะมีการลงนามอ่ะมันจะไปถึงวันนั้นไหมนะคะ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่ตรงกองทัพภาคที่หนึ่ง
อืม
เราก็เล่าข่าวไปอะอย่างสระแก้วก็เห็นสู้รบเห็นปะทะกัน
อืม ใช่
อ่า
ที่ตราดก็เห็นสู้รบเห็นปะทะกัน
ครับ
จันทบุรีล่ะ จันทบุรีเนี่ยนะคะทางด้านผู้บัญชาการหน่วยนาวิกโยธินจันทบุรียืนยันนะในพื้นที่จันทบุรีอ่ะไม่มีการสู้รบแล้วก็บอกบอกว่าถ้าเกิดว่าระดับพื้นที่ผู้นำระดับพื้นที่นะไทยกับกัมพูชาถือว่ามีความสัมพันธ์อันดี
ฮะ
อ๋อ
อันนี้ต้องย้ำเฉพาะจุดจันทบุรีนะคะ คือเมื่อวานนี้นาวาเอกปรัชญาหานเทียมผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีเนี่ยเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าสถานการณ์ในพื้นที่ที่จันทบุรีรับผิดชอบยืนยันนะ ว่าไม่มีการสู้รบมันไม่มีความขัดแย้งตรงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตรงจุดจันทบุรีเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไรอ่ะก็ผู้นำระดับสองประเทศอ่ะผู้นำระดับพื้นที่อ่ะต้องใช้คำนี้ด้วยผู้นำระดับพื้นที่ของทั้งสองฝั่งเนี่ยสัมพันธ์อันดี ส่วนจุดภูมิศาสตร์หลายคนกังวลว่าเอ้ยจริงเหรอเอาไอ้พื้นที่รูปตัวกอรูปตัวยูอ่ะ
อืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เกือบไปแล้วเกือบเสียให้กับกัมพูชา
ใช่ ที่ลอบมาจะมาเบี่ยงทางน้ำอ่ะ
อ่า
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทหารไทยก็ยึดพื้นที่กลับมาได้แล้วไทยเองเนี่ยก็มีการวางกำลังเป็นฐานย่อยนะคะเฝ้าสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยภาพเนี่ยเป็นภาพย้อนที่เราเอาให้คุณผู้ชมดูว่าณตอนนั้นเห็นไหมมุมสูงตัวยูตัวกอมันยังไงแล้วเราจัดการทำอะไรไปบ้าง
ครับ
เช่นเดียวกันกับหลักเขต ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า
อ่า
เส้นเขตแดนมันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เกิดปัญหา
ครับ
แล้วตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการเดินหน้าสร้างรั้วชายแดนค่ะ
ในพื้นที่ของเราเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับในส่วนของระดับท้องที่เองเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดนะครับ พื้นที่เราเนี่ยเรามีการแก้ปัญหาแล้วก็คือพื้นที่รูปตัวกอนะครับแล้วก็พื้นที่รูปตัวยู ตรงเนี้ยเรามีการเจรจาแล้วก็แก้ปัญหาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นในพื้นที่เราเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นเนี่ยเราจะไม่มีความขัดแย้งเรามีเส้นเขตแดนที่ชัดเจน ตั้งแต่หลักเขตห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้านะครับที่เรากำลังดำเนินการเรื่องของการสร้างรั้วชายแดนอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
ส่วนพื้นที่ชายแดนนะคะใกล้กับคาสิโนอาคารสแกมเมอร์เนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่าทหารไทยเองก็วางกำลังตลอดแนวชายแดน
ครับ
ครับ
ไม่มีคนกลุ่มไหนที่จะสามารถแบบเล็ดลอดข้ามแนวไปยังพวกอาคารต่างๆเหล่านั้นได้ แล้วก็พื้นที่จุดที่รับผิดชอบเนี่ยหน่วยนาวิกโยธินจันทบุรีก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านด้วยนะชาวบ้านอ่ะเขาแบบโอ้โหน่ารักมากอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
ส่งกำลังบำรุงตลอดเลยมีอะไรก็แบบส่งให้กับทหารให้กับกำลังพล
ฮะ
ก็ทำให้การดูแลในพื้นที่เนี่ยมันก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะชาวบ้านคอยเอื้อเฟื้อในเรื่องนี้ด้วยเปิดเส้นทางในการส่งกำลังบำรุงเนี่ยค่ะ
ครับจากจันทบุรีเนี่ยมาดูสระแก้วคุณผู้ชมฮะตามพื้นที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยก
ครับ
อืม
องทัพเราก็สถาปนาฐานที่มั่นได้ละ
อ่า
ค่ะ
แต่ก็เห็นถึงความพยายามของฝั่งกัมพูชานะ
อืม
ไอ้เรื่องที่จะมา เอ่อเจรจาหยุดยิงหาสันติภาพคุณผู้ชมลองดูแล้วกัน
อืม
ว่าเขาจริงใจแค่ไหนเขาอยากได้สันติภาพแค่ไหน
ค่ะ
ยังพยายามยิงเราอยู่เลยพยายามจะตีคืนอยู่เลยคุณผู้ชมแต่ที่ให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแถลงเป็นแถลงของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งครับเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
อืม
กองกำลังบูรพาเนี่ยได้รบปะทะเพื่อยึดครองพื้นที่ในสามพื้นที่คือหนึ่งบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาสองในบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงและสามบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงครับ แต่สามพื้นที่นี้ฝ่ายกัมพูชาก็ยังมีความพยายาม เสริมนะเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์เสริมความแข็งแรงของฐานที่มั่นแล้วก็ยังยิงปืนใหญ่ใส่เรายิงเครื่องยิงลูกระเบิดแล้วก็ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่เราอย่างต่อเนื่องครับแต่ฝ่ายเราเองก็สถาปนาที่มั่น โดยการวางแนวเครื่องกีดขวางครับแล้วก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนยิงตอบโต้ตามสถานการณ์เพื่อจะควบคุมพื้นที่ตรึงเอาไว้และดำรงความมุ่งหมายรักษาที่มั่นนี่คุณผู้ชมฮะศัพท์ก็จะเป็นทางทหารหน่อย ช่วงเช้าเนี่ยเมื่อวานที่เขารายงานมาคือกัมพูชาก็ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาใส่พื้นที่พลเรือน
อืม
ในอำเภอตาพระยาเนี่ยสี่สิบลูกอ่ะก็ตามลำกล้องมาเลยสี่สิบนัด
ครับ
ทำให้บ้านเรือนประชาชนซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับปฏิบัติการทางทหารเนี่ย
อืม
ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างครับ ระบบสาธารณูปโภคพื้นที่ทางการเกษตรถนนในหมู่บ้านก็เสียหายไปด้วยครับสะท้อนให้เห็นเลยว่า กัมพูชาไม่ได้มีเจตนาจะยุติความขัดแย้งครั้งนี้
อืม
เรื่องสันติภาพเนี่ยเลิกพูดได้เลยฮะ และยังเจตนาจะละเมิดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศด้วย
อืม
เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้เล็งแค่พื้นที่ทางการทหารของเรา
ครับ
แต่เล็งมายังพื้นที่พลเรือนครับมันก็กระทบต่อชีวิตพ่อแม่พี่น้องกันสิ
ฮะ
ไหนจะทรัพย์สินอีก โดยชาวบ้านตามแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วสี่อำเภอ เรื่องนี้คุณผู้ชมทางจังหวัดร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้แจ้งเตือนเลยนะบอกให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอยู่ในบ้านไม่ได้ละอพยพมาอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวดีกว่าและต้องปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อความปลอดภัย โดยปัจจุบันได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวสี่สิบศูนย์ด้วยกันครับ มีประชาชนสักเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนไปอยู่อาศัยกัน
ครับ
ส่วนพี่บุ๋มปนัดดาครับนำทีมมูลนิธิองค์กรทำดีลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเลยฮะ นี่พี่บุ๋มไปแล้ว ก็ได้ไปเจอเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็มาอยู่ที่ศูนย์อพยพแบบนี้นะ แล้วพี่บุ๋มก็มอบเงินให้เป็นกำลังใจครับทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุด้วยครับ
อ่า
อ๋อเมื่อวานวันคริสต์มาสด้วยฮะก็อยากจะมอบของขวัญนี่ซันตี้บุ๋มมาเอง
อ่า ครับ
พี่บุ๋มบอกว่าทางมูลนิธิ องค์กรทำดีเนี่ยนะเร่งสร้างบังเกอร์เพิ่มในโรงพยาบาลหลังจากแนวรบมันเยอะเริ่มขยายวงกว้างแล้วกลัวว่าบุคลากรการแพทย์พยาบาลเอ่ยหมอเอ่ยหรือเจ้าหน้าที่คนอื่นเอ่ยจะเป็นอันตรายเอา ขณะเดียวกันก็ใช้ทุนของมูลนิธิบางส่วนเนี่ยซ่อมแซมรถทหารที่ได้รับความเสียหายครับให้สามารถกลับมาใช้งานได้ ส่วนกรณีที่กัมพูชา ยื่นหนังสือขอเจรจาหยุดยิง
ของเก่า
แต่ในพื้นที่รบเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
น้ำให้เรียบร้อย
ที่มีการปะทะกันก็ยังเห็นยิงปืนใหญ่
อ่า ครับ
ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ไทยเช้ายันมืดเนี่ย
เผื่อไว้ก่อน
คุณผู้ชมลองฟังในมุมพี่บุ๋มดูว่าเขาคิดว่าอย่างไรครับ
ค่ะแล้วก็มีการคุยกับทาง ให้ทำตามที่พูด หรือทำตามที่ประกาศในการประชุม GBC ด้วย คราวที่แล้วที่ดิฉันไปร่วมการประชุม GBC คุณก็พูดอย่างหนึ่ง คุณก็บอกอย่างหนึ่งว่าจะเก็บทุ่นระเบิดไม่เห็นจะเก็บเลย เออแต่คราวเนี้ยมา ก็บอกว่าจะขอเจรจาหยุดยิงก็ไม่เห็นจะหยุดเลยเมื่อเช้ายังตุ้มใส่หัวดิฉันอยู่เลยเนี่ย แล้วยังไงอ่ะแล้วจะหยุดยังไงอ่ะก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันคือ ชอบพูดอย่างแต่ทำอีกอย่างอ่ะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรทางทางผู้ใหญ่เองก็บอกค่ะเจรจาก็ต้องเจรจากันไป แต่การกระทำก็ต้องการกระทำก็ต้อง ก็ก็ต้องสู้กันต่อไปถ้ายังยิงกันอยู่ก็แค่นั้นค่ะ ที่เราไม่ได้
นี่ไง
ในเมื่อ ในเมื่อการประชุมก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าแถมมายื้อเวลาอีกแล้วในพื้นที่ปะทะเขาก็ยังระดมยิงเราอยู่เราก็ต้องตอบโต้
<laughs> ครับ อืม
ตอบโต้ตามสมควรนะฮะ
ครับ